สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กันที่สนามชนโคหนองบัวใหญ่นะครับวันนี้เรามาแลกความทุดความสมบูรณ์ของวัวที่จะทำการชนกันที่สนามหนองบัวในวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะครับนี่คือช่วงหน้าโกอีกพิเศษสุดในวันที่ยี่สิบเก้านี้นะครับครับเรียบทั้งสองคนครับ
ครับสวัสดีครับ
ผมมาจากที่บ้านวัวชนในใต้นะครับทั้งสองคนชื่ออะไรจนน้ำตัวรู้จักที่ครับ
สวัสดีครับผมชื่อจ๊อบครับ
เจอกันครับผม
ครับผมมาจากไกลไหนครับ
มาจากไกโกลานปั๊มที่ประดัดครับ
ครับผมมัวตัวนี้ชื่ออะไรครับเปล่า
โนดเป็ดใจลมแจ้นนรุงผู้คนปากเก้าครับ
หรือว่า เป็ดปูต้นปากกาวนะครับครับผมน้องอายุกี่ปีครับ
เป็ดตึงเก้าปีครับ
แปดถึงเก้าปีนะครับ พ่อทำมาว่าเป็นลูกโคตรงไหนครับ
เป็นล้านของงานนรุงครับ
เป็นลานของงานนรงค์นะครับน้องเคยบ้างอาช่วยมาแล้วกี่ครั้งครับ
อากังครับ
อ่ากลางกลางงานทุจนาไหนครับ
กังกาทุดเปโมลำที่ได้น้ำน้ำลาบ
ครับผม ติดโคลาสุดนี้ว่างน้องไปกี่นาทีครับ
ยี่บ้าครับ
ยี่สิบวันนาทีนะครับตั้งจนน้องเป็นแบบไหนครับ
เรื่อยๆ
มาเป็นเรื่อยๆนะครับสไตล์คลาสสิกนะครับ
ครับ
มาอยู่โคได้กี่วันแล้วครับ
สิบกว่าวันครับ
สิบวันความอยู่สะดวกสบายไหมครับ
กับระบายครับ
สบายครับ
ครับผม น้องกินหญ้ากินน้ำดีไหมครับติดโคลานี้
มีตำนุยมั้งครับ
มีตำหนุ่ยมั่งนะครับน้องเลือกง่ายไหมครับพี่
ก็ มีเลือกเล็กน้อยครับ
มีเหลือกเล็กน้อยนะครับถึงเหลืองหญ้านี่ฮะเองหรือว่าชาวมันครับ
เจ้าครับ
ชาวเป็นลักเลยนะครับครับผมน้องลายไหมครับติดคูรอบนี้ครับ
การรายมั้งครับ
จำจำกว้านหรือว่าแทกปีครับ
มันก็เล่นเจียงล่างครับ
แล้วแอร์ลุ่มเขาอะนะครับผมเดินน้องที่กิโลได้ครับ
ครับผมเดี๋ยว เจ็ดโลครับ
เจ็ดโลนะครับตอนนี้เบาลงยังครับพี่
เบาเลยครับ
เบาเลยนะครับ เวลาเดินเดินตั้งกี่เชือกครับพี่
ต้องครับ
สองเชือกสองคนนะครับครับผมก่อนจะถึงวันชนเนี่ยในสายตาพี่บาทั้งสองคนเนี่ยเจ้าเป็ดภูทรปากกาวนี่มีความสดความสมบูรณ์กี่เปอร์เซ็นต์ครับณตอนนี้
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
กี่เปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับทั้งสองคนมั่นใจแค่ไหนครับตอนนี้
ครับร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะพร้อมรับแจ้งเกินเลยนะครับผมให้ทั้งสองคนฝากถึง เอฟ ซี แล้วก็ผู้ติดตามของน้องได้เลยครับ
กับกวากตึงเอฟซีเป็ดปูโต้นะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กันครับ
ครับผมยังไงสมาชิกอย่าลืมมาติดตามชมตามเชียร์นะครับ โกโนดเป็ดสายลมสายหันนรงค์หรือว่าเป็ดภูทรปากกาวได้ที่สนามชนโกน้องบัวใหญ่ในวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนนี้นะครับนี่คือโกเอกไปเทสุดนะครับจนกับโนดหนึ่งเดียวเป็ดไส้เหลี่ยมด้วยมัมเดียวนะครับยังไงผมว่าขอให้ทั้งสองคนนะครับแล้วก็เจ้าเป็ดภูทรปากกาวนะครับเอาเบียร์ชัยชนะรับขายรับเล่นอีกครั้งนะครับขอบคุณมากแท้นะครับขอบคุณมากครับ
ครับครับครับ